อ่ะ
นะครับ
ทุกคนอย่าลืมเปิดเช็คด้วยนะครับข้างล่างทั้งหมด
ได้ครับ
ไม่มีอะไรครับผมไม่ต้องห่วง
ปรินเตอร์ นี่มึงเปิดปรินเตอร์ทิ้งไว้ด้วยนะ เออโอเคโอเค
อ้าว ปรินเตอร์มันต้องเชื่อมกับคอมอยู่แล้วไม่ใช่เหรอวะ
นั่นสิพี่
ไอ้เหี้ย killer มีโมลิ killer มีโมลิ
โอ้โหตื่นเต้นไอ้เหี้ยเนิร์ดก็มีโมลิปะวะ
มันก็มีอยู่แล้ว ฮัลโหล
บ้านเล็กเป็นล่างซ้าย
เปิดทุกเกม
ทุกคน
พร้อมกับปรินเตอร์
เจอเครื่อง
บ้านใหญ่เป็นกลางนะด้านขวามันจะมีขวากับขวาลึกนะเว้ย
อ่า
ขวาของบ้านใหญ่กับขวาลึก
บ้านเล็กซ้ายล่างเนาะ
บ้านเล็กอยู่ซ้าย
เออบ้านเล็กซ้ายล่าง
ล่าง แต่มันล่างไม่สุดนะเว้ยมันมีล่างกว่าบ้านเล็ก
อืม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  โอ้โหตัวเดียวกันเลยยึดแม่
โอ้โห
กูเกิดล่าง
อยู่บ้านเล็ก
เหี้ย
กูเกิดล่าง
กูอยู่บ้านเล็ก
กูไม่อยากเล่นเลยอ่ะ
ใช่กูกำลังไปบ้านเล็ก
กูอยู่บน
เอ้ย
วีบ้านใหญ่
ขวากูอยู่บนขวาเอ๊ะกูอยู่บนซ้ายบนซ้าย
วีบ้านใหญ่
เฮ้ยเขาอยู่ล่างขวา กูวิ่งฉีกไปซ้ายบนนะ
เข้ามาพี่ตุน
ซ้ายบนมีเครื่องนึงอ่ะ ปั่นเลย เล่นไม้ได้เล่นไปเลยนะคนแรกอะ
เออเออ ไล่กูอยู่สายกลาง
แมวมองมาเขาอยู่ซ้ายกลางก็คือใกล้เรานิดเดียวกูอยู่ซ้ายบนกันนะทุนแต่ถ้าจะมาเล่นไม้ตรงนี้บอก
แซกเช็คเฮกรูนดีมีไหม
มีสองไม้สามไม้อะ
ไม่มีพี่ไม่มีไม่มี
โอเคโอเค
ไม่เอาแล้วนะไม่เอาแล้วนะไม่เอาแล้วนะ
เชียละ หลังกู
ต้องโดนหนึ่งที ตามต่อตามต่อกูย้ำ
แซกอยู่เครื่องเดิมป่ะแซก
โอเคตาม
เครื่องเดิมพี่แซกอยู่เครื่องเดิม50ละ
หลุมแดงวะน่ะเหมือนจะหลุมแดง
หลุมแดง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 กูเจอแล้ว
ไม่แน่ใจ
โอเคโอเคหลุมแดงหลุมแดง
กูใช้ไม้ขวาบนนะ
โอเคครับ
อ่า
เพราะว่าต้องเดทฮาร์ดเข้าไม้
กูซ่อมเครื่องเดิมให้อยู่ตอนนี้80
เอยเขาตามอยู่เขาตามอยู่ กูอยู่ขวาล่างตอนนี้
ไปเลยไปเลยเดี๋ยวกู
เชี่ยไม้อยู่ทางไหนวะ
ลง ลงข้างล่างกันไปลงข้างล่างกันไหม
ได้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 
เขายังอยู่เขายังไล่อยู่ยังไล่อยู่ขวาล่าง
แซกแซกแซกกับบอส
เฮ้ยเลิกไล่แล้วเลิกไล่แล้ว
ไปใต้ดิน
อยู่กับแซกอยู่
เลิกไล่แล้วเลิกไล่แล้ว
โอเค
กูอะไรลงไปปั่นข้างล่างแต่กูปั่นคนเดียวก็ได้นะไม่ต้องลงมาหรอก
อยู่กับแซก
กูอยู่ขวากลางนะ
กุญแจแดงกุญแจแดง
โอเคโอเค
โอเคโอเค
ไล่แซกอยู่ไล่แซกอยู่
แซกอยู่ไหน
แซกอยู่เลยโอ้ยวิ่งติดอะไรเนี่ย
โอเคกูเห็นแล้ว
กูอยู่บ้านใหญ่ปั่นอยู่ข้างล่าง
แซกสู้ๆ เครื่องที่เสร็จเครื่องที่เราปั่นกันเมื่อกี้แซกมีไม้
โอเคครับแซกมาเล่นอยู่
กูเล่นไม้แค่สายกลาง
กูอยู่ขวากลาง มึงลงไปปั่นกับบอสก็ได้นะมึงไปฮิวกันกับบอสข้างล่างได้
โอ้ยนี่แซกพลาด
มีกรีดล้มกรีดมีล้มกรีด กูปั่นอยู่เมื่อกี้
มีอุ้มล็อกเครื่องอุ้มล็อกเครื่องอุ้มล็อกเครื่อง
เครื่องมันระเบิด อุ้มล็อกเครื่องล้มกรีดอ่ะ
น่าจะได้ยินเสียงพี่นะคนที่ปั่นอยู่วิหารกำลังลงไปพี่
ใช่เขากำลังลงมา
บนซ้ายมีกล่องเครื่องมือ กูปั่นอยู่
กระทืบเครื่องกระทืบเครื่อง
เฮียตรงนี้มีอะไรให้เล่นวะเนี่ย ไม้อันหนึ่ง
ขึ้นไปแล้ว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 
ไม่ได้อยู่ไม่ได้มาทางกู
มีกระทืบแรงมีกระทืบแรง
ไม้ข้างบ้านเต๋าซักใช้ไปแล้วแผ่นหนึ่งนะพี่ลืมบอก
เขาอยู่หน้าแซกตอนนี้
โอเค
อุ้ยเชี่ย
เขายังวนอยู่ตรงแซกอยู่เลย เหมือนจะไปทางเครื่องระเบิดอะพี่
ระเบิดเครื่องไม่ตื่น ใช่ใช่อยู่กับกูฝากลาง
กูช่วยกูช่วยกูช่วย
เอาเครื่องนั้นเลยไหมพี่
ใกล้แต่ไม่กลับ เขาแต่ไม่ไล่ ไม่ไล่นะไม่ไล่
แซกระวังนะ เขากลับมา
โอเคพี่
กูมีกุญแจแดงนะ
เออเออได้ยินแล้วได้ยินแล้ว เครื่องนี้เสร็จละ
เครื่องบนซ้ายมีกล่องเครื่องมือ
ทุ่นมึงซ่อมอยู่เครื่องไหน
บนกลาง
โอเค เอ๊ะทำไมเหมือนมาหากูอีกแล้ววะอ๋อไม่ใช่โอเคโอเคลงวิหารใช่ปะ
เขาเจอกู
เครื่องบนกลางจะเสร็จแล้วไปเครื่องอื่นเลยก็ได้เดี๋ยวกูปั่นเครื่องนี้ให้เสร็จ
เอ้ย
แซกซ่อมอยู่บ้านเล็กครับ
ไม่ไม่เดี๋ยวมึงมาฮิวกับกู
คิวก่อนไหมคิวก่อนไหม
เสร็จเลยเสร็จก่อนเสร็จก่อนเพราะบอสกำลังวิ่งมา
กูไม่เขาไม่ได้ตามกูแล้ว
แซกอยู่ไหนโดนไล่อยู่ปะ
บ้านเล็กพี่บ้านเล็กไม่โดนไม่โดนแต่เขามา
โอเคโอเค
เขามาเขามาอยู่กับแซก
โอเค
สบายสบาย
เครื่องหนึ่งใต้ดินเหรอ
สบาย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 ไม่ต้องซีเรียส
เครื่องใต้ดินกูเพิ่งปั่นไปแค่20เขามากระทืบไว้เมื่อกี้
งั้นไปที่อื่น
มึง ลงไปซ้ำได้นะเดี๋ยวกูฉีก
ขวา บนมีกล่องเครื่องมือเอาไปปั่นได้
ไล่แซกอยู่ครับ
ตรงกล่องอ่ะมีกล่องเครื่องมือตรงกล่อง
ทุนเราต้องไปปั่นช่างของเครื่องมือก่อนลงไปข้างล่างกับกูเนี่ยหรือจะเอาเครื่องนู้นเอาข้างล่างดีกว่าเขาไม่ค่อยมาเขาไม่ค่อยมา
เครื่องนู้นก็เดี๋ยว เอาก็ไปข้างล่างกัน
ข้างล่างเขาไม่ค่อยมา เขาเสียเวลาเดินเว้ยถ้าเขาจะต้องลงมา
แซกเดี๋ยวพี่เหยียบให้
น่าจะแตกว่ะพี่
วิ่งไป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 
ได้อยู่ได้อยู่ ตามพี่ต้องตามพี่ต้อง
เขาไล่เขาไล่กูโอเค ไม่แซกไม่โดนโมลีแล้วเงี้ยสบายละ
เขาไม่เห็นวาร์ปเครื่องเลยวะ
ไอ้เหี้ยไม่ทันสัตว์กดเดทาแล้วนะ
ไอ้เหี้ยล้มแล้วเครื่องระเบิดล้มแล้วเครื่องระเบิด
อ๋อมันไม่ใช่ล้มกรีดเหรอ
ล้มแล้วเครื่องระเบิด
ถ้าล้มเครื่องระเบิดน่าจะเป็นของกอก้อน
เสร็จป่าวะเนี่ยทุนกูกลัว
เหี้ย
ไปหาแซกไปหาแซก
อะไรรู้ไหมไปหาแท็กเขาไปหาแท็ก
ไปหาแซก
กูกลัวโนวัน
เสร็จทันปะ
กูกลัวโนวัน
อุ้มล็อกเครื่อง
ทุนซ่อมกูไปช่วยกูไปช่วย
อุ้มล็อกเครื่องปั่นระเบิด
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เอ่อเสร็จเลยเสร็จเลย
รับใหม่ดิ
ทุนเสร็จเลย โอเคทุนไปอีกประตูหนึ่งฝั่งนู้นอะไปเลยไปเลย
อ่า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 
ทุ่นมีกุญแจแดงใช่ไหม
ไล่แซกไล่แซก
ใช่
ไม่ไล่แล้วพี่ไม่ไล่ละ โอ้ยังไล่อยู่
ถ้าแซกต้องตายแล้วออกสามก็ออกนะ
ออกได้ออกนะพี่เหมือนเขากะเอาแซกตายละ
นะบอสอยู่ไหน
อยู่ข้างบนเนิน
ไปไหนละมึงมาฮิวก่อนดิ
อยู่ไหนอะ
อยู่ข้างล่างเนี่ย <laughs> ข้างล่างเนี่ย
กูมองมึงไม่เห็นมึง
แซกน่าจะแตก
ถ้าล้มคือต้องรีบวิ่งนะ
เฮ้ยออกออกออก
แซกแตก
รีบวิ่ง
ออกออก
ออกเลย
รีบวิ่ง
กูกลัวประตู
ออกเลยพี่
รีบวิ่งรีบวิ่ง
ปิดกูกลัวประตูปิดออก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 
ออกเลยออกเลย โมลิ
เขาโมลิ ออกไปเถอะ
อ๋อ
อ่า
ออกเลย
ออกไปเถอะ
โมลีก็ออกได้เออ
พี่ออกเลย
โอเค รอดสามสบาย
โอ้ย
เยี่ยเจอตัวเดียวกันเลยยัด้เค
โอ ย
ตัวแม่ง
อ่ะ
ดีถ้าเขาเอาธนาโทมาเนี่ยเรียบร้อยเลยนะ
ดูแต้ม F12 เซฟลูก